ครับตอนนี้เราจะไปรีวิวนะ ผมอยู่กับไอ้ท่านนะ ท่านอะไรนะท่าน
มาริโอ
มาริโอมาเลย
ไม่รู้มาเลยครับ
เมาไปเลยเลย
ตอนนี้ตอนนี้ก็อยู่เนี้ยจะไปดอยพาตี่โด๊ะนะฮะเป็นภูเขาที่เวลาเดินมันจะชันหน่อยเนาะที่มันแล้วมันมันต้องอาศัย skill ที่คล่องของตัวนะเหมือนต้องไปฝึกกับลิงก่อนก่อนที่จะมาเดินนะฮะตอนนี้อยู่ระหว่างทางฮะ
ข้าวพัดโด
Now we are on the way. I gonna make a trip here to take everyone hike to that mountain, but we had to wait until people bring the rope go up and then gonna tie on the tree. When we climbing up, we can grab the rope to safety, you know, like like that first. เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาทำไอ้ทริปหนึ่งหนึ่งทริปนะ จะขึ้นพิชิตดอย
พัดโด
พาตี่โด๊ะนะฮะ แล้วเราจะแต่ก่อนที่เราจะมาชาวบ้านหรือคนที่เดินขึ้นเก่งนะ จะเอาเชือกเอาอะไรไปมัดให้เราก่อนนะเพื่อที่เวลาตอนที่เราขึ้น เราสามารถจับเชือกได้ เพราะว่าทางมันชัน มันชันแล้วมันต้องอาศัยความ balance ที่ดีฮะมันต้อง แล้วทางเดินทั้งสองฝั่งมันจะแคบด้วย แล้วเป็นหินด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะทำทริปมากลับมาบ้านถ้าทริปนะฮะ
เราว่าแบบเนี้ยเขาจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตด้วยอย่างเงี้ย
อันนี้ อันนี้กำลังลงไปนะครับ
สังคมนี่
Ned say hi. ชอบ
สังคมนี่ใกล้ถึงสังคมนี่แล้ว
Can we ต้องอันนี้ความยากนะ ไม่ใช่ว่าเดินแล้วเดินง่ายนะ มันมีความยากนะ ต้องระวังนะฮะการเดิน คนที่มาร่างกายต้องพร้อมด้วยนะ มันเราจะขึ้นไปนอนข้างบนนู้นนะ แต่มันมีความยากมาก ได้ยินว่าผู้หญิงก็เคยมาถึงแล้วนะ เห็นไหม
ใช่ไหม
ใช่กับพี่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 กุดอ่ะ
มาสกอร์ตัวนี้
อ๋อเดินฝั่งโน้น
พี่เนทได้ไหมล่ะ ไป
ลงลงฝั่งนี้ก็ได้ อันนี้ผมเดินเดินบ่อยแล้ว
เนี่ยเราเนี่ยต้องเอารองเท้าดีๆมา
เซซ่านะเนี่ย
รองเท้าเดินป่าเลยยืดๆหน่อย
อันเนี้ยเดี๋ยวเดินเดี๋ยวต้องทำตัวเบาๆนะเหมือนหวยโฟยหวย
ต้องมีวิชาหน่อยวิชาตัวเบา
ใช่ โอ้เจ็บไปฮะเขาจะวิ่งนะเร็วรองเท้าเธอทางคุณคลีครับตอนนี้ผมก็อยู่เส้นที่เราเดินมาวันนั้นฮะเดินขึ้นไปแบบราชาลงมาอย่าเป็ดนะฮะแต่ดีเริ่มมีเชือกแล้วเห็นไหมฮะนี่ทีนี้ชาวบ้านก็มาทำนะมีเชือกเลยนะสมัยก่อนมาเดินไม่มีอะไรมันมันก็แบบนั่นนะคุณพาไปดูเลยนะ
อันตรายหน่อย
On the way they have rope for us. Before I came here it's nothing, you know. You need scale how to like balance. เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะเชือกจับเชือกนะเพราะไทยทำเลยเดี๋ยวเราจะทำทริปนี้สักวันหนึ่งนะมาเดินฮะด้วยกันนะใครก็คือมาพิชิตแล้วดีไม่ดีขึ้นไปนอนบนภูเขาลูกนานฮะคนที่มาต้องเดินเก่งนะ
ใจไว้
ไม่เก่งอันตรายนะคนไม่เก่งอันตรายนะไม่แนะนำให้มานะแต่ชาวบ้านมีทีมงานหรือมีลูกหาบนะหรือว่าไกด์นะถ้าใครอยากมาหรืออยากมาเที่ยวเดินเส้นนี้นะฮะคุณสามารถให้คนในพื้นที่นำทางหรือมาด้วยฮะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะ If someone would like to come hike this way, we have like tour guide, even like original local people from here, they will help and then like Like porter, they can help you for carry stuff. They know everything this area. If you don't come before, you can come by yourself because it's not safe, because a bit quite difficult to hide. Wow, we another pass. Look at it. Ooh, เพื่อนสู้ๆนะจ๊ะเย่เย่เย่ <laughs> เอ้ยแดนแดนแดนเดี๋ยวอันนี้ทางเนี้ยเห็นไหมมันมีความยากนะ It's not easy. Look, now we're gonna have to climb up to the this. Make sure rope. แต่แค่เลือกแค่นี้ไปว่า
เดี๋ยวดีกว่า
หืม
ได้อยู่
ได้อยู่นะเนาะโอ้ย
ปกติแบบที่เราปีที่ตาม
เนี่ยดูความชันนะ มารีวิวให้ดูนะ มันมีความชันนะ แล้วมีความท้าทายนะ มาฝึกจิตด้วย This uh, very steep, but you can climb up here. You learn meditation or learn like your soul, you know, like now it's, it's, it's good because we have rope. ง่ายขึ้นแล้ว เพราะว่ามีเชือก ยืดขึ้นยืดเสียวนะ เสียวกว่านี้มีไหมนะ Very challenging. You walk it down a bit like difficult. Today we destination just on top there. ชันนะ ความชัน มากับ มากับไกด์ชุมชนอ่ะ เวลาเดินยากมาก ตั้งแต่คนก็ต้องค่อยๆขึ้นนะ นี่ก็ถึงธงแล้วนะ จะไม่ถึงธงนะ We destination at the flash. That's it. We not make up to the the top. I gonna make challenge. Do a trip with uh, our friend. If someone would like, come and join with us. We just share money and then I will take you here to hike this mountain, and we might we gonna stay overnight on top, the one higher us. เนี่ยเดี๋ยวจะทำทริปนะเพื่อนใครคนไหนที่อยากจะมาร่วมหรือมาจอยนะ เราจะพามานะเนี่ยชมนะอันนี้ก็ถึงอยู่เนี้ยพระตีโดนะฮะเห็นแล้วแต่ยังไม่ถึงนะที่จริงอ่ะ
ขึ้นข้างบนอีก
เนี่ยจุดที่เราจะไปรอบหน้าก็คือบนโน้นแต่ถ้าช่วงหน้าฝนไม่แนะนำอาจจะมีความเสี่ยงหน่อยนะเพราะว่าดินไม่ค่อยแข็งฮะหน้าหนาวหน้าแล้งมีนาเมษามาได้นะวู้
คือเปิดข้าวอยู่แล้ว
วู้
นี่ก็เปิดข้าวในกิโลเลย
ใครวะ
เป็นได้
ตัวนะ
มาพักก่อนมันจะใบยี่เดี๋ยวเราจะออกเลย
หายแล้ว
มีต้นมันอะ
ไม่ต้องก็
อืม
ยังอยู่ตรงข้างบน
อากาศดีนะมีเพื่อนมาระหว่างทางนะ
โอ้ดาแล้วมี
มันดูเนี่ยแต่ละเกียร์อาจพออันนี้คือการต่างกันแล้วนี่
เราไม่ได้เป็นในไทยเราก็นะครับ那个ครูช่วยกับโซดาครับ
เนาะ
ครูช่วยที่อยู่แม่แท้เหนือที่ไปสอนเราอยู่
อ๋อ ให้หาเราเลยอ๋อวันยังให้เฮามาสิเนาะก็กินเหรอ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาไปเกียบไปด้วย
มีใครอยากกินอะไรไหมจะมีด้วย
อันนี้ นี่กลับลงไปนะเพื่อนนะเพื่อเพิ่มความหล่อนะหล่อลีหรือหล่อโมเอะไม่รู้นะฮะนะก็คือเรามีพระมาเดินป่าด้วยดูบรรยากาศนะ
ได้ไหม
ก็คือตรงนี้เป็นพระตีโดนะฮะเราจะมาทำ challenge กันนะมาปีนดอยลูกนี้กันนะใครถ้าสนใจก็มาร่วมหรือจอยทริปได้นะ มาชันต้องจับไอ้เชือก ลงไว้นะฮะ